อันนี้นักเรียน นี่นักเรียน
นักเรียน
อ๋อเหรออ๋อลูกศิษย์เหรอครับ หลาน
คนจังหวัดกาญจนบุรี โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาและมหาวิทยาลัยมหิดล โดยวงสารยาหนุ่มสาวน้อยน้อยนะครับ มิเป็นอื่น ข้ารองบาททุกชาติไป แม้เสวยสวรรค์ ในชั้นฟ้า ลูกขอใช้ คำพ่อสอน เป็นพรเอ่ย
เรียนรู้ และร่วมทำกิจกรรม บำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณะ กระผมพลเรือตรีสัมพันธ์ผู้ไพบูลย์ ในนามคณะวงประสานเสียงนะครับ
ที่ได้มา ให้ กำลังใจพวกเรานะครับชาวพหลและก็ชาวจังหวัดกาญ ได้ฟังเพลงที่ทุกท่านร้องนี่รู้สึกอิ่มใจปลื้มใจนะครับแล้วก็น้ำตาไหลน้ำตาคลอ ก็รู้สึกขอบคุณ